มหามรรคาเทียบเทียมฟ้า ที่ 172 ความตายมาเยือน อินชิงม่อและพวกทั้งสามตื่นตระหนกยิ่ง รีบบังคับเครื่องมือพุ่งปราดไป เมื่อพวกเขารุดถึงที่เกิดเหตุ พบว่าจิ่งจิ่วมาถึงก่อนแล้ว ไต้อินนอนหงายบนพื้นหิมะ ปราศจากลมหายใจอีก ใบหน้าถูกของมีคมกรีดเป็นบาดแผลหลายเส้น กลายเป็นเลือดเนื้อเลอะเลือน อเนจอนาถยิ่ง เชือกเขียวเส้นนั้นขาดสะบั้นเป็นหลายสิบท่อน กระจายอยู่รอบกายของเขา ที่ด้านข้างมีรูสีดำเล็กๆรูหนึ่ง ไม่ทราบลึกถึงเพียงไหน เงาดำเล็กๆนั้นสมควรอาศัยรูสีดำมุดลงใต้ดิน ด้วยระดับความเร็วถึงขีดสุด แม้แต่วิชญาณกระบี่ของจิ่งจิ่วยังไม่สามารถเกาะติดได้ ลมหนาวพัดวืดวือ เกล็ดหิมะซัดใส่ใบหน้าผู้คน อากาศเหน็บหนาวจึงถึงที่สุด ในบริเวณเงียบสงัดงัน ก่อนเข้าร่วมช่วงชิงทางมรรควิถี พวกเขาทำการศึกษามาก่อน แน่ใจว่าขอเพียงไม่ล่วงลึกเข้าไปในใจกลางแดนหิมะ ต้องไม่เผชิญกับสัตว์ประหลาดอันร้ายกาจ วัตถุขนาดเล็กที่โบยบินออกจากกระดองของสัตว์ขาหิมะ สมควรเป็นถิงเอ๋อ เหตุใดจึงน่ากลัวถึงเพียงนี้ แม้แต่ของวิเศษของสำนักคุนลุ้นยังไม่อาจทำร้ายมัน กลับถูกกระแทกหักเป็นหลายสิบท่อน อินชิงม่อกับพวกทั้งสามเกิดความไม่สบายใจ หันไปมองดูจิ่งจิ่ว จิ่งจิ่วมองดูซากศพบนพื้นหิมะ แน่ใจว่าเหตุใดคนผู้นั้นจึงให้ตนเองมาเข้าร่วมช่วงชิงทางมรรควิถี ที่นี้มีความตายอยู่ทุกลมหายใจ ย่างเข้าฤดูร้อน เทพธานีเปลี่ยนเป็นร้อนอบอ้าว แต่ผู้บำเพ็ญเพียรในนิเวศเขาตะวันตกหาหวั่นวิตกไม่ ใต้ลมเย็นที่เกิดจากขบวนพยุหะ การชมดูภาพดอกเหมยบนทางระเบียง ไหนเลยรู้สึกร้อนได้ พร้อมกับเวลาที่พ้นผ่าน ดอกเหมยในภาพยิ่งมายิ่งมาก เรียกเสียงทอดถอนใจชมเชยกว่าเดิม แต่ละภาพหมายถึงผู้บำเพ็ญเพียรที่เข้าร่วมช่วงชิงทางมรรควิถี เนื่องเพราะสภาพการผิดแผกแตกต่าง ภาพที่ปรากฏจึงแตกต่างกัน ภาพของลั่วไหวหนันมีดอกเหมยบานสะพรั่งที่สุด ภาพของถงหลูมีดอกเหมยแน่นขนัดที่สุด ถึงแม้มีดอกเหมยเล็กๆเพียงสองสามดอก แต่ก็ยืนหยัดอย่างทรนง มีเพียงภาพวาดนั้นที่ยังขาวว่างเปล่า เสียงระฆังพลันดัง เหล่าผู้บำเพ็ญเพียรงงงันวูบ จากนั้นเข้าใจความหมาย พากันเดินออกจากทางระเบียง ล่าถอยไปยังเก๋งพักร้อนบนเขา มีบุคคลสำคัญมาชมภาพวาด พวกเขาต้องหลบไปชั่วคราว เหล่าผู้บำเพ็ญเพียรอยู่บนเขามองดูเงาร่างบนทางระเบียงเหล่านั้น ไม่ทราบว่าบุคคลสำคัญนั้นพูดถึงอันใด อย่างรวดเร็ว คำวิจารณ์ของบุคคลสำคัญถูกส่งมาถึง ที่ได้รับความสำคัญมากที่สุดเป็นคำวิจารณ์ของฉานจื่อ ฉานจื่อกล่าวชมภาพวาดของไป๋เจ่าว่า ภาพภาพนี้มีความสมส่วนทั้งหญิงและศักดิ์ศรีดียิ่ง เหล่าผู้บำเพ็ญเพียรครุ่นคิด ลั่วไหวหนันมีการแสดงออกที่ดีที่สุด เหตุใดฉางจื่อชมเชยศิษย์น้องของเขาแทน หลังจากครุ่นคิด นึกถึงคำว่า สมส่วน ทั้งหมดก็เข้าใจความหมายของฉางจื่อ ลั่วไหวหนันเข้มแข็งยิ่ง กิ่งเหมยช่อหนึ่งออกดอก10กว่าดอก แต่ดอกเหมยที่คู่เคียงกันมีไม่มาก ภาพทั้งภาพเข้มข้นอ่อนจางไม่เท่ากัน ในทางกลับกัน ภาพดอกเหมยของไป๋เจ่ากระจายอย่างทั่วถึง หมายความว่านางล่วงรู้ขีดความสามารถของเพื่อนร่วมทาง ให้พวกเขาแสดงฝีมืออย่างเต็มที่ หากนับตามเกณฑ์ของผู้นำฝ่ายธรรมะในอนาคต นางสมควรเหนือล้ำกว่าลั่วไหวหนันขั้นหนึ่ง ไม่ทราบฉานจื่อวิจารณ์จิ่งจิ่วว่าอย่างไร ผู้บำเพ็ญเพียรคนหนึ่งตั้งคำถามขึ้น หลวงจีนหนุ่มยกมือไพล่หลัง เดินไปตามทางระเบียง เท้าเปล่ากระทบพื้นดังเพี๊ยะๆ คล้ายเสียงฝีเท้าของเด็กซุกซนผู้หนึ่ง แต่ไม่ว่าเจ้าสำนักคุนลุ้นหรือเหอกั๋วกง ล้วนเดินตามหลังอีกฝ่ายอย่างเรียบๆร้อยๆ ไม่กล้าส่งเสียง หลวงจีนหนุ่มเดินถึงหน้าภาพวาดภาพหนึ่ง พลันหยุดเท้าลง มองดูกิ่งเหมยหลายกิ่งและพื้นที่ขาวว่างเปล่า ใบหน้าปรากฏรอยยิ้มวูบหนึ่ง หนานว่างหันหลังให้ ที่หลงเหลือไม่สะดวกกับการกล่าวอันใดต่อหน้านาง สีหน้าคล้ายยิ้มคล้ายไม่เชิงยิ้ม แสดงออกอย่างชัดแจ้ง ในการช่วงชิงทางมรรควิถีที่ผ่านมา สำนักเขาเขียวมีการแสดงออกที่โดดเด่น แต่คราครั้งนี้เพราะจิ่งจิ่ว เป็นเหตุให้ศิษย์ของยอดเขาสองลืมเลือน ไม่ได้ลงชื่อเข้าแข่งขัน ความจริงจ้าวล่าเยี่ยประกาศเข้าร่วมชิงชัยทางมรรควิถี แต่เพราะเกิดเหตุไม่คาดหมาย จำต้องถอนตัวไป จิ่งจิ่วเมื่อเข้าร่วมช่วงชิง ย่อมเป็นตัวแทนของสำนักเขาเขียว แต่ตอนนี้กลับไม่มีการแสดงออกอันใด เนื่องเพราะเหตุการณ์เมื่อครั้งกระโน้น เจ้าสำนักคุนลุ้นไม่ชมชอบจิ่งจิ่ว เห็นบนภาพวาดขาว่างเปล่า สร้างความสมใจยิ่ง ต้องแค่นหัวเราะออกมาสองคำ เหอกั๋วกงรีบกล่าวไกล่เกลี่ยว่า ไม่ทราบว่าจิ่งจิ่วประสบเหตุใด หรือว่าเพื่อนร่วมทางเกิดเรื่องอันใด เจ้าสำนักคุนลุ้นแค่นหัวเราะกล่าวว่า หากไม่สามารถแก้ปัญหาในขบวน หรือถูกเพื่อนร่วมทางลากถ่วงไว้ ล้วนถือว่ามีปัญหา ขาดความสามารถของผู้นำ หลันว่างเลิกคิ้วคิดกล่าวกระไร ฉานจื่อพลันทอดถอนใจกล่าวว่า ฟังว่าทายาทของคนที่เรารู้จัก เกียจคร้านยิ่ง ท่านมองดูภาพวาดที่เบื้องหน้า กล่าวด้วยความสะท้อนใจว่า ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันเกียจคร้านจริงๆ ฉานจื่อออกจากนิเวศเขาตะวันตก กลับมายังวัดเจ้งเจี๋ย คำวิจารณ์ที่เขามีต่อจิงจิ่วยังสะท้อนสะท้านอยู่ในนิเวศเขาตะวันตก เหล่าผู้บำเพ็ญเพียรหันไปมองหน้ากัน ครุ่นคิดว่าเหตุผลนี้อาจบอกว่าเป็นข้ออ้าง ถือว่าแปลกใหม่นัก แต่ฟังดูคล้ายกับความดื้อด้านอย่างหนึ่ง แต่ฉานจื่อเมื่อเอ่ยปาก ผู้ใดกล้าเคลือบแคลงสงสัย ได้แต่รอดูต่อไป ว่ายามใดที่จิ่งจิ่วไม่เกียจคร้านอีก จะวาดภาพดอกเหมยอันใด ยามนั้นปรากฏจิตรกรผู้หนึ่งรีบรุดออกมาจากส่วนลึกของนิเวศเขาตะวันตก เหล่าผู้บำเพ็ญเพียรล่วงรู้ศักฐานะของจิตรกรผู้นี้ เห็นว่าคนผู้นี้มีสีหน้าเคร่งเครียด ต้องใจหายวาบ ครุ่นคิดว่าหรือเหตุการณ์แปรเปลี่ยนอันใด จิตรกรนั้นเดินถึงหน้าภาพวาดที่ได้รับความสนใจจากผู้คนมาหลายวัน หยิบพู่กันวาดรูปดอกเหมยลงบนพื้นที่ว่างเปล่าดอกหนึ่ง ผู้คนรีบห้อมล้อมเข้าไป เห็นดอกเหมยดอกนี้เล็กยิ่ง เมื่อมองตามกิ่งเหมยลงไป เห็นชื่อที่ไม่รู้จักชื่อหนึ่ง ทั้งหมดซุบซิบหารือกันขึ้นมา ถึงแม้ว่าดอกเหมยจะมีขนาดเล็ก มิหนำซ้ำสัตว์ประหลาดระดับต่ำของแดนหิมะไม่ได้ถูกจิ่งจิ่วฆ่าทิ้ง แต่ถือว่ามีการเริ่มต้นแล้ว เรื่องราวที่น่าตระหนกอยู่ที่ด้านหลัง จิตรกรนั้นหลังจากวาดรูปดอกเหมยก็ไม่ได้จากไป เปลี่ยนพู่กันด้ามใหม่ จุ่มหมึกขีดเส้นสีดำลงบนรายชื่อนั้นเส้นหนึ่ง บนทางระเบียงเงียบกริบลง ในที่สุด การช่วงชิงทางมรรควิถีมีคนตายแล้ว ไต้อินเป็นใคร เหตุใดพาลอยู่ในขบวนของจิ่งจิ่ว จุดสูงสุดของนิเวศเขาตะวันตกเป็นยอดเขาลูกหนึ่ง นอกราวลูกกรงปรากฏเมฆลอยคลอเคล้า แต่ไม่อาจปิดบังทิวทัศน์ในเทพธานีได้ เจ้าสำนักคุนลุ้นยืนอยู่ข้างราวลูกกรง สีหน้าเคร่งเครียดเย็นชาถึงที่สุด ไต้อินเป็นศิษย์ที่สำนักคุนลุ้นบ่มเพาะขึ้น สุดท้ายกลับตกตาย เรื่องนี้ต้องมีปัญหาแน่นอน